สวัสดีครับวันนี้พบกับผม todsakan mana อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมสาวถ้ำนะครับผม มาฮะวันนี้จะรอดหรือจะร่วงมาชมกันนะครับผมเปิดหัวมาก็สาดที่ bet 10และ30รอบและเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับผม จัดไปฮะท่านผู้ชมครับชมกันยาวๆครับพี่น้อง โอ้โหเปิดหัวมาโอ้ยสวยงามครับผมนึกว่าจะเงียบยาวนะฮะมาครับผมได้ไหลต่อจังหวะนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะฮะไปกันต่อครับสวยฮะ แจมฮะคิวแถวแรกยังไงไม่มานะครับผมโอ้ไม่เป็นไรอ้าวได้ลุ้น scatter ฮะพี่น้องครับยังไงดีฮะจังหวะนี้มาหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับผมเปิดหัวมาก็สาดไปเลยนะครับผม โอ้โหฟีเจอร์แรกของเกมนะฮะจัดไปครับ สวยฮะได้ไหลต่อครับผมไวเข้ามีอะไรต่อหรือเปล่าสวยงามฮะ ยังไงดีจังหวะนี้ไม่มานะครับผมไม่เป็นไรฮะ โอเค แจ่มครับผมจังหวะนี้เต็มเวบวกที่200นะครับผม สาดกันยาวๆนะครับพี่น้องครับสวยงามตามท้องเรื่องฮะมาครับต่อครับผม สวยฮะ โอ้โห10ไม่ต่อนะครับผมเอายังไงดีครับผมได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งมาหรือเปล่าครับผมโอ้ตะเลิดไอ้ชาย ยังไงดีครับผมอีกรอบหนึ่งโอ้โหไม่มานะครับผม อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม ยังไงตอนนี้เราก็บวกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับทุน300ของเราวันนี้สวยงามครับ ตอนนี้กำไรหาฟีเจอร์ของเราอยู่ที่400นะครับผม สวยครับผมโอ้โหบวกมาอีก432นะฮะไอหัวม่วงยังไงดีไอหัวม่วงโอ้โหไม่มาเลยครับผมมูแถวเลขถ้ามานี่อย่างจ้าบอย่างสวยอย่างเจ๋งอย่างชอบเลยครับผม โอ้โหก็จบกันไปนะฮะ827นะครับผมสำหรับฟีเจอร์แรกนะฮะสัตว์ต่อยาวๆครับพี่น้อง วันนี้เราจะไม่โลภโอ้โหเต็มวีครับผมแต่บวกแค่4 บาทนะฮะ อะไรกันครับเนี่ยอ้าวหน้าแดงสวยงามครับผมที่200นะฮะ เอาว่า คลิปนี้สงสัยจะอยู่ไม่นานแล้วนะครับผมพี่น้องครับพอสาดต่อกันยาวๆโอ้โหเจเต็มบีฮะจังหวะนี้แต่ว่าบวกน้อยไปนะครับผม ยังไงดีครับจังหวะนี้หน้าเขียวมาหรือเปล่าไม่มานะฮะต่อครับ โอ้โหสวยงามฮะบวกที่16 บาทนะครับผม มาครับจังหวะนี้โอ้โห ตัวแพงนั่นน่ะบวก12 บาทเองอะครับพี่น้องแต่ไม่เป็นไรครับผมสาดต่อฮะอีก30 รอบนะครับผม สวยงามฮะ เอาเรื่องครับผมจังหวะนี้สวยฮะบวกที่100และสีน้ำเงินต่ออีก100นะครับผมหน้าเขียวมาหรือเปล่าดีครับผม216ฮะ โอ้โห สาดกันรัวๆครับ สงสัยจะอยู่ไม่ยาวแล้วนะฮะเกมนี้ครับ ตอนนี้ก็บวกมาที่ 1,500 แล้วนะครับผมสำหรับเบ็ด10 บาททุน300นะฮะ ขอต่ออีกนิดนึงแล้วกันครับผม โอ้โหสวยงามครับพี่น้อง โอ้โห scatter เมื่อกี้ มาไม่ครบนะฮะ แจ๋วฮะ บวกนิดบวกหน่อยแล้วก็เอา scatter รอบสุดท้ายฮะ ยังไงดีโอ้โหไม่มานะครับผมไม่มานะฮะอีกรอบนะครับผมได้ลุ้นอีกรอบนึงนะครับผม ขอรอบเดียวรอบสุดท้ายสวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้องมาครับผม ได้เวลาเลิกกันแล้วครับ จบ scatter นี้บวกเท่าไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมเลิกนะครับผมยังไงก็เลิกนะครับเพราะว่าผมบวกมา ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับทุน300นะฮะ โอ้โห ก็อยู่ที่คูณ10นะครับผมกับอีก8รอบนะฮะ สวยงามฮะ แรกๆเราก็หลอกล่อตัวคูณไว้นะครับผมเราจะไปโบ๊ะบ้ากันท้ายเกมนะครับผมชมกันฮะ โอ้โหหน้าเขียว อ้าวอย่าเงียบนานอย่าเงียบนานอย่างนี้ใจคอไม่ค่อยดีเลยครับพี่น้องครับ สวยงามฮะจังหวะนี้เต็มเวบวกที่180 บาทนะครับผม ยังไงดีครับผมสวยฮะ โอ้โห รอบสุดท้ายครับ โอ้โหไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้ชมกันเลยนะฮะสำหรับฟีเจอร์นี้นะครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวผมจะปั่นไปให้หมดรอบนี้กันเลยนะครับผมแล้วผมจะเลิกเลยนะฮะคลิปนี้ผมคิดว่าจะตัดจบเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าบวกมาพอสมควรแล้วนะฮะสำหรับทุน300นะครับผม และเพื่อนๆท่านไหนนะครับผม อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะฮะลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะ และเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจะทำออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ